แล้วก็การ์ดอีกใบหนึ่งเลยนะครับที่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างเป็นไฮไลท์ของ week นี้เลยนะครับผมผมว่านะการ์ดใบนี้เนี่ยมัน Gullit Gang ชัดๆเลยนะครับทุกๆ stat ที่หน้าการ์ดเนี่ยแปดสิบบวกหมดเลยนะเอาไปยืนคู่กับมิดฟิลด์ตัวรับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เล่นเกมรับดีๆเนี่ยผมว่านะเขาน่าจะสร้างสมดุลแดนกลางให้ทีมของเพื่อนๆได้ดีเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ราคาถูกบน พี ซี ผมมีโปรโมชั่นดีๆ จาก Over Top Up มาแนะนำ ถูกกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ และล่าสุดปรับราคาใหม่ หนึ่งหมื่นสองพัน FIFA Point แค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์จุกๆ ทุกการเติม นอกจากนี้เนี่ยทาง Over Top Up ยังมีบริการรับเติมเกมกีฬาต่างๆ อีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆ อีกเพียบเลย คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อซื้อ FIFA Point ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับหลังจากที่ช่วงหลังๆนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยได้ทำวิดีโอแปลเควสต่างๆลงไปเนี่ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังนะว่าช่วยเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนได้มากเลยนะครับในการทำเควสหานักเตะมาใช้งานกันนะนะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาแปลเควสกันต่อเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาส่อง stat ของนักเตะที่มาในรูปแบบของ Objective ให้เราไปทำแลกกันฟรีๆกันก่อนเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมีนักเตะคนไหนบ้างนะที่เราเนี่ยสามารถไปทำเควสแลกมาใช้กันได้แบบฟรีๆเลยนะครับมาดูกันที่คนแรกเลยนะครับ lisandro martinez นะครับแต่ผมว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าการ์ด lisandro martinez ใบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการ์ดในกิจกรรมใหม่อย่าง Road to the Finals นะครับก็คือว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดได้นะอย่าง Martinez ใบนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าอาแจกเนี่ยสามารถผ่านเข้ารอบถัดไปได้เนี่ยนะค่าพลังทั้งหมดของการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะบวกเข้าไปทีละหนึ่งนะครับจาก overall rating แปดสิบเจ็ดเนี่ยก็จะกลายเป็น แปดสิบแปด นะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอาแจกเนี่ยนะครับสามารถเข้ารอบที่ลึกเข้าไปได้อีกนะก็จะบวก stat เข้าไปอีกทีละหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอาแจกเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ถึงนัดชิงเลยนะและสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับค่า overall rating ของการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะบวกไปอีกสองเลยนะครับก็คือสำหรับ logic ของการ์ดในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบนี้เลยนะเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูกันที่ stat ของการ์ดใบนี้กันบ้างนะคือเท่าที่ผมดูคร่าวๆเลยเนี่ยนะครับ Martinez ใบนี้เนี่ย sprint speed แอบน้อยไปหน่อยนะครับแค่เจ็ดสิบเก้าเองนะผมกลัวว่าจะวิ่งไม่ทันพวกกองหน้าการ์ดพิเศษในสมัยนี้กันแล้วนะครับแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยมีส่วนสูงแค่ห้าฟุตสิบนิ้วเองนะหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับอาจจะค่อนข้างเสียเปรียบมากๆเลยนะครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะเวลาที่ต้องเจอกับลูกกลางอากาศอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ค่า heading เนี่ยก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับมีแค่แปดสิบเอ็ดเองนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าการ์ดใบนี้ทำเอาไว้ไม่เสียหายนะครับ quest ไม่ยากนะแต่ว่าถ้าจะเอามาใช้จริงๆเนี่ยมันอาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับยกเว้นว่า Ajax เนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยโหดแน่นอนครับการ์ดใบนี้นะแล้วก็การ์ดอีกใบหนึ่งเลยนะครับที่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างเป็นไฮไลท์ของ week นี้เลยนะครับผมก็คือมาเทอัส nunes นะครับผมว่านะการ์ดใบนี้เนี่ยมัน Gullit Gang ชัดๆเลยนะครับทุกๆ stat ที่หน้าการ์ดเนี่ยแปดสิบบวกหมดเลยนะ pace แปด สิบแปด นะครับใส่ Shadow เข้าไปทีนึงนี่พุ่งเข้าไปเป็น เก้าสิบแปด เลยนะครับแล้วก็มีค่า dribbling ที่ เก้าสิบ เลยนะก็คือเลี้ยงบอลเนี่ยน่าจะคล่องอยู่พอตัวเลยนะครับแล้วก็ส่วนค่า interception เนี่ยมีถึง แปดสิบแปด เลยนะก็ถือว่าสูงอยู่นะครับไอ้ค่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้ตัวนักเตะเนี่ยหาจังหวะดักบอล intercept บอลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ stamina เนี่ยมีถึง เก้าสิบเอ็ด เลยนะก็คือหมดแรงค่อนข้างยากเลยนะครับเอาไปยืนคู่กับมิดฟิลด์ตัวรับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เล่นเกมรับดีเนี่ยผมว่านะเขาน่าจะสร้างสมดุลแดนกลางให้ทีมของเพื่อนๆได้ดีเลยนะครับผมส่วนข้อเสียของการ์ดใบนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะผมว่ามันเป็นเรื่องของลูกกลางอากาศนี่แหละครับค่า heading กับ jumping เนี่ยคือมันไม่เกิน หกสิบ ทั้งคู่เลยนะครับมันอาจจะลำบากในส่วนนี้นะแล้วก็ส่วนสูงของนักเตะเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะครับสูงแค่ หก ฟุตเองหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับผมก็เลยมองว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเราเนี่ยนะครับอาจจะเอามาเล่นเป็น box to box ได้อยู่นะครับให้วิ่งขึ้นวิ่งลงอะนะครับเป็น ซี เอ็ม อะนะแต่ว่าถ้าจะเอามาเล่นเป็นตัวรับจ๋าๆเลยเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะนะไปยืน ซี ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับโดนวางบอลยาวมาแต่ละทีนี่มีเหนื่อยแน่ๆครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปเล่นเป็น ซี เอ เอ็ม อะนะครับกองกลางตัวรุกเนี่ยก็อาจจะไม่พริ้วมากเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ย skill move กับ weak foot เนี่ยมีแค่ สาม ดาวเท่านั้นเลยนะครับมันเลยอาจจะทำให้ในบางจังหวะเนี่ยนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยไม่สามารถพลิกบอลหรือพลิกเกมได้ในบางจังหวะนะครับเพราะว่า skill move แค่สามเองนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ skill move เอาตัวรอดได้ค่อนข้างยากนะแล้วก็ weak foot ที่มีแค่สามเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้บางทีเนี่ยเวลาที่เราต้องจ่ายบอลด้วยเท้าข้างที่ไม่ถนัดหรือยิงด้วยเท้าข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับโอเคครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะมาดูที่ Objective ที่เราเนี่ยนะครับจะต้องไปทำเพื่อแลกการ์ดทั้งสองใบนี้มาใช้กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันที่ quest ของ Matheus Nunes กันก่อนเลยนะครับแต่ว่าผม spoil ให้นิดนึงนะง่ายแต่ง่วงครับผม quest แรกเลยนะครับ Future Dynamo นะครับ quest นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับแค่เราเนี่ยทำ assist ให้ครบ ห้า ประตูนะในโหมดไหนก็ได้นะครับเราเนี่ยก็จะได้การ์ด Nunes ที่มีค่า overall rating แปดสิบเอ็ด มาใช้ทำ quest กันต่อได้แล้วนะครับผมแล้วก็ quest ถัดมาเลยนะครับ Learning in Estoril นะครับสำหรับ quest นี้เนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับให้เราเนี่ยนะครับใช้ Nunes ตัว แปดสิบเอ็ด เนี่ยนะทำประตูให้ครบ หก ลูกนะครับในโหมดไหนก็ได้นะ ก็จะผ่าน quest นี้แล้วครับผมถัดมานะครับ five in five นะครับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับจัดทีมที่มี Nunes แปดสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยนะ แล้วก็เอาไปแข่งในโหมด Squad Battles นะครับที่ความยากระดับ Semi Pro ขึ้นไปนะครับผมจะชนะหรือจะแพ้ก็ได้นะเล่นให้ครบ ห้า เกมนะครับก็จะผ่าน quest นี้แล้วนะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้ Nunes Overall Rating แปดสิบสาม เนี่ยมาใช้ทำ quest กันต่อได้เลยครับ แล้วก็ quest ถัดมาเลยนะครับ Portuguese Selection นะครับ quest นี้เนี่ยนะครับจะให้เราเนี่ยใช้นักเตะสัญชาติโปรตุเกสนะทำ assist ใน Squad Battles เนี่ยให้ครบ ห้า assist นะครับโดยที่ว่าจะต้องมี Nunes เนี่ยอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยนะครับพอทำครบแล้วเนี่ยก็จะผ่าน quest นี้แล้วครับผมถัดมาเลยนะครับ เซเว่น in เซเว่น นะครับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับจัดทีมที่มี Nunes Overall Rating แปดสิบสาม เนี่ยอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงเหมือนกันนะแล้วก็ไปแข่งในโหมด Squad Battles เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าความยากเนี่ยจะต้องเป็นระดับ Professional ขึ้นไปนะเล่นให้ครบ เจ็ด เกมนะครับจะชนะหรือจะแพ้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วพอเพื่อนๆเล่นครบ เจ็ด เกมแล้วใช่ไหมครับพอจบ quest นี้แล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้ Nunes ตัว Overall Rating แปดสิบห้า มาใช้ทำ quest กันต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็ยังได้ Future Star Token เอาไปแลกกันได้ด้วยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ทราบว่า Future Star Token เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างเนี่ยยังไงเนี่ยลองกดที่มุมขวาบนไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ quest ถัดมาเลยนะครับ Sporting Class นะครับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับใช้นักเตะในลีกโปรตุเกสนะทำ assist ให้ครบ สี่ เกมนะครับขั้นต่ำเกมละหนึ่ง assist นะครับโดยที่ว่าจะต้องมี Nunes ตัว Overall Rating แปด แปดสิบห้า เนี่ยอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยนะ พอเราเนี่ยนะครับทำ assist จนครบ สี่ เกมแล้วเนี่ยก็จะผ่าน quest นี้แล้วครับผม แล้วก็ถัดมาเลยนะครับ Matthäus in Magnificent นะครับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับใช้ Nunes ตัว overall rating แปดสิบห้า นี่แหละครับยิงประตูให้ครบ ห้า ประตูนะใน Squad Battles นะก็จะผ่าน quest นี้แล้วครับผม เสร็จแล้วก็ถัดมาเลยนะครับ Liga Talent ครับ quest นี้ก็ง่วงๆกันไปครับผมให้เราเนี่ยนะครับเล่น Squad Battles ให้ครบ สิบสอง เกมนะ โดยที่ว่าจะต้องมี Nunes ตัว overall rating แปดสิบห้า เนี่ยอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยนะครับ จะชนะหรือจะแพ้ก็ได้นะ แต่แค่ว่าจะต้องเล่นให้ครบ สิบสอง เกมเท่านั้นเลยครับผม เสร็จแล้วก็ quest สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ Reliable Performance นะครับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับจัดทีมที่มี Nunes ตัวเวอร์ชันไหนก็ได้นะ อยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับแล้วเล่นให้ครบ ยี่สิบห้า เกมก็จะผ่าน quest นี้แล้วครับผม คือผมเสริมให้นิดนึงนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ย quest เนี้ยมันง่ายมากเลยนะ คือตัว quest เนี่ยแทบจะไม่ได้บังคับให้เราเนี่ยต้องชนะเลยด้วยซ้ำนะครับ อาจจะแค่ว่าเข้าไปเล่นใน Squad Battles นะครับ แล้วเราเนี่ยก็ยิงหรือว่าทำ assist ให้ครบตามที่ quest กำหนดเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็ไปหาอะไรมาดันก้านอนาล็อกทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับ ให้ตัวนักเตะเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาทิ้งเอาไว้นะครับ เพื่อที่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะได้ไม่จับว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นอยู่นะ แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้จนจบเกมครับ แล้วเราก็จะผ่าน quest แต่ละ quest ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ถัดมาเลยนะครับ จะเป็น quest ของ lisandro martinez กันบ้างนะครับ คือสำหรับ quest ของ Martinez เนี่ยนะผมบอกเลยนะครับว่าง่ายจัดครับ มาดูกันที่ quest แรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ Head Above นะ ก็คือให้เราเนี่ยนะครับทำประตูด้วยลูกโหม่งให้ครบ สอง ประตูนะในโหมด Squad Battles นะครับที่ความยากระดับ Semi Pro ขึ้นไปนะ หรือว่าจะไปเล่นใน Division Rivals ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เสร็จแล้วก็ถัดมาเลยนะครับ Assist Galore ครับสำหรับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับทำ Assist ให้ครบ ห้า ประตูนะ โดยที่ว่าจะต้องใช้นักเตะเนี่ยที่มาจาก Eredivisie นะครับหรือว่าลีกฮอลแลนด์เนี่ยแหละนะ เล่นใน Squad Battles นะครับความยากระดับ Professional ขึ้นไปนะ หรือจะเล่นใน Rivals ก็ได้เหมือนกันครับผม ถัดมาเลยนะครับจะเป็น Double Duties นะครับ quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนะครับใช้กองหลังทำ Assist ให้ครบ สี่ เกมนะใน Squad Battles ที่ความยากระดับ Professional ขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเล่นใน Rivals ก็ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็ quest สุดท้ายเลยนะครับ Argentine Class นะครับก็คือจะให้เราเนี่ยนะจัดทีมที่มีนักเตะอาร์เจนตินาเนี่ยขั้นต่ำสี่คนขึ้นไปนะครับอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงนะ แล้วก็ไปทำประตูเนี่ยให้ครบ สิบ เกมนะในโหมด Squad Battles นะครับที่ความยากระดับ Professional ขึ้นไปนะ เท่านี้เนี่ยก็จะผ่าน quest นี้แล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้ lisandro martinez มาแล้วครับผม ผมขอเสริมให้อีกนิดนึงนะครับคือผมเนี่ยแนะนำว่าให้ทำทั้งสอง quest เนี้ยควบคู่กันไปเลยนะครับโดยที่เพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะจัดทีมที่มันเป็นทีมไฮบริดนะครับที่ครึ่งทีมเนี่ยอาจจะมาจากลีกโปรตุเกสก็ได้นะครับแล้วก็อีกครึ่งทีมเนี่ยก็มาจากลีกฮอลแลนด์นะแต่ผมเนี่ยจะขอเน้นย้ำเอาไว้เลยนะครับว่าจะต้องมีนักเตะจากอาร์เจนตินาเนี่ยอย่างน้อยๆสี่คนขึ้นไปนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมใส่ nunes เอาไว้ใน สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็ไปเตะในโหมด Squad Battles นะที่ความยากระดับ Professional ขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วพอเราเล่นจนครบ ยี่สิบห้า เกมไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำ Objective อื่นๆเนี่ยอย่างพวกการยิงประตูหรือ Assist เนี่ยตามที่ quest ของ nunes กับ Martinez ต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็จะสามารถปลดการ์ดทั้งสองใบออกมาใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับคือว่าทั้งสอง quest นี้เนี่ยมันแทบจะไม่บังคับให้เราชนะเลยนะครับเอาจริงๆคือยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจการ์ดทั้งสองใบนี้เนี่ยนะครับหรือว่ากำลังหา fodder ไปไว้ทำ เอส บี ซี อื่นๆเนี่ยนะก็จัดได้เลยครับผมแล้วผมก็ขอแถมให้อีกทีนึงนะครับคือว่าในตอนนี้เนี่ยนะมันกำลังมีกิจกรรมใหม่นะครับที่ใช้ชื่อว่า อาร์ ที ที เอฟ Glory Road นะครับโดยที่ว่าตัวเกมเนี่ยนะจะให้เราเนี่ยนะครับไปเล่นในโหมด Live Fast Friendly นะ ในหัวข้อ Final Fanatics เนี่ยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เข้าไปเล่นในโหมดนี้ไม่ถูกเนี่ยก็สามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมจากหน้านี้ได้เลยนะครับเพื่อที่ว่าให้ตัวเกมเนี่ยนะนำทางไปที่หน้า Live Fut Friendly Hub นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็เลือกเล่นในโหมด Final Fanatics ได้เลยนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีข้อแม้อยู่นิดนึงนะครับก็คือว่าเราเนี่ยจะเล่นได้แค่วันละห้าเกมเท่านั้นนะครับพอเราเล่นจนครบห้าเกมแล้วใช่ไหมครับเราเนี่ยก็จะต้องรอให้รีเซ็ตใหม่ในวันถัดไปนะครับแต่ผมบอกเลยนะของรางวัลนี่จัดว่าดีเลยนะครับคือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สามารถเล่นแล้วเอาชนะโหมดนี้ได้จนครบยี่สิบเอ็ดเกมเนี่ยนะผมบอกเลยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้แพ็คฟรีมาเปิดเล่นแบบในภาพตัวอย่างเลยนะครับคือคุ้มๆเดือดๆเลยนะครับผมยังไงเนี่ยถ้าใครทำมาแล้วแล้วเปิดได้อะไรยังไงบ้างเนี่ยลองมาแชร์ให้ผมและเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยได้รู้กันได้เลยนะครับที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะยังไงเนี่ยจะรอดูเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือว่ามี quest แล้วก็มีกิจกรรมให้เราทำเรื่อยๆจริงๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยถ้าผมเนี่ยนะผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ